สวัสดีครับวันนี้เนี่ยเราจะไปชมกันนะครับระหว่างทัวร์นาเมนต์ที่จัดขึ้นนะหนึ่งสามสี่เก้าครับเจอกับหนึ่งสี่สองเก้าแล้วก็นี่คือหน้าตาโฉมแผนของคุณนิชิเบล นะครับบอกเลยว่าน่าสนใจนะทั้งแบ็กซ้ายแบ็กขวาแล้วก็กองหน้าตัวคู่สองคน นะครับถือว่าค่อนข้างจ้าบเลยทีเดียวนะครับประมาณนี้ นะเรียกว่าเราแบบชิวๆนะแล้วก็แผนของคุณ Jirayus นะครับ iconic สามคนนะที่สนใจเลยเนี่ยจะเป็นคุโบะนะครับเป็นกลางรุกยืนคู่กับเนมา ผมว่าค่อนข้างสวยนะเนมาตัวนี้ ค่อนข้างที่จะชอบมากๆนะผมชอบมากนะครับเนมาร่างขาวครับ เอาไปเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า นะครับเป็น
Well, we have the most perfect day for you.
คุณนิชิเบลนะ ครับเล่นทางด้านของ บี จี ส
A warm hello in every sense of the word.
หรัฐ เนี่ยจะเป็น คุณจิรายุนะครับ
The sun is out and football has
มาครับบอกเลยว่า เกมนี้ครับ
a special place on this most idyllic of days.
อะไรก็ เกิดขึ้นได้ นะครับปูโยครับ
A fixture ahead of us to which we've all been looking forward for so very, very long,
โยนมาแล้วครับ จังหวะนี้ โอ้โหเรียกว่าเปลี่ยน
and it means so very, very much.
อารมณ์มาบ้างนะครับ
The scene could not be more beautiful.
มาฝึกพงฝึก ภาคฝึกดูคนอื่นเล่น กันบ้าง
The pitch looks terrific.
ผมอาจจะภาคไม่ดี
The players are ready to get started,
หรอก นะแต่ผมเนี่ยอารมณ์แบบพร่ำซะ
and we cannot wait for the contest that lies ahead.
มากกว่าพูดไป เรื่อยมาคาฟูโยนมาลูกนี้ โค้งพอสมโอ้
Header! Oh, just couldn't turn it in.
โค้ง พอสมควรนะ สำหรับคาฟูเมื่อ
That's a real disappointment as well after he worked so hard to just get into position and get on the end of that in the first place.
กี้นะครับ เอาเลย ครับผมคุณ นิชิเบลครับ
A lot of effort for very little reward.
เรียกว่าทักทายก่อน ครับ วีวี ดี มาครับอัลฟอนโซซึ่งนี่ก็เป็นคลิปแรกของรอบแบ่งกลุ่มนะครับที่ ส่งมาให้นะครับก็ขอ ขอบคุณนะครับส่งมาให้ผมแบบ
Loose ball, who's going to get there?
ฝึกนะครับประสบการณ์ภาคไปด้วยนะครับอาจ
Mbappe. It's a promising ball.
จะดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับผม มาเดี๋ยวยังไง
Hits one!
โอ้โหลอดด่าครับ
And he's done it!
จาดอนซานโช
And some of the best managers I played for insisted on starting games as you mean to go on.
มาแล้วครับ ผมคุณ Jirayus ครับหนึ่งศูนย์ ครับ
And we've just seen a very important opening goal from an extremely talented individual who looks primed for more.
คุณนิชิเบลเป็นคนอัด นะ ซึ่ง ต้องบอกเลยโดนรับ น้องแล้วนะครับ หนึ่งลูก ทำได้ดีครับ
He really does look at it.
อาโนครับโอ้โหยังเบียด อยู่
That was easy, almost too easy.
มาครับที่ คูโบครับวันนี้ยืนกลาง รุกนะผมย้ำไป
Well, to his credit, he managed to ghost into space to, to finish things off, but the failure to spot him was, was ghastly defence.
แล้วนะครับ คู่กับ เนมา ซึ่งผมไม่มีทั้ง คู่นะครับ มาเนมาคลึงคลึงอยู่ครับมาซ้ายครับอัลฟอนโซ ลากขึ้นมาครับ
Well, that has certainly made things interesting.
ยังไง ให้มาคารัตฟอร์ดครับล็อกกลับมาแล้วยังไปได้ครับ โยนมาได้ด้วยสวย
And he's cut it out.
ยังเบคหรือเปล่าร่างนี้ครับเป็นพี่เบคนะครับ
Messi tries to get it forward quickly.
วี ร่า ทางด้านของคุณ Jirayus ครับสวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีม นี่อัลฟอนโซ ครอสขึ้นมานิดๆครับ คุโบะขวามีอาโนยังไงถลำไปนิดนึงอาโนกลับมาครับคุโบะ
Straight out wide.
กลับมาที่เนมาครับขึงอยู่ครับนี่คุ
And it's Neymar.
โบะยังไงโอ้เสียเมสซี่ครับแล้วมาครับบีจีส่วนกลับครับโดยคุณนิชิเบล
Messi gets it back. Now it's Torres.
เบคแทงมา
Beckham. Vieira positions himself well and cuts it out.
ยังติดวิ เอร่าครับ วันนี้ยังปักหลักกลางรับได้แน่นอยู่นะครับแล้วออก
And here's Rashford.
บอลมาอย่างนี้แล้ว
It's on Mbappe!
เรียบร้อยครับผมคุณนิชิ เบลครับ
Really well taken goal.
ตัดสินใจเอาประตูออกมา
And they're at it again in double quick time.
ครับ แต่หารู้ไหมครับจ่ายไวมากครับคุณจิรายุทธครับ
Well, you know, thinking About that, I think they perfected that on the training ground because it took them Chance!
สองประตูต่อศูนย์ ครับเหมือนเดิม ครับลูกนี้ ภาพซ้ำครับสำหรับปูโยแล้วมา
It's surely this time!
ติด แล้ว ซ้ำเรียบร้อยครับผม
They've done it!
คุณเบลครับ พยายามมาสองลูกฮะตั้งแต่
Just one in it now.
เริ่มเกมครับ
The game takes on a whole new complexion.
บอลโยนฮะทำเกมแล้ว ทำพีทครับ หนึ่งสองครับยี่สิบสองนาทีโดยประมาณ
Donnarumma did well the first time.
ครับสามลูก
Nothing he could do about the follow-up. Well, it still had to be finished off, so well done to the goal scorer, but
โอ้ซาน โชครับ นี่ปูโยค ลอสนะครับลองไปแล้ว
keeper should have done a lot better.
ปูโยนี่สไตล์
Yeah, that does look a foul.
ตัวชนด้วยนะครับ
Referee's given a free kick.
The Destroyer นี่ครับ มาเนี่ย ปูโยครับสายแบบสายชนนะในเกมนะครับดุดัน
So he's plotting something before playing it in.
มาครับอาโนครับอยู่ที่ บอล แล้วอาโน ลองคลอสมาลูกนี้ยังไง
Played back in.
กลับมาอาโนหวดขึ้นมาเอ้าแล้วเขาทางเอ็มบัปเป้เรียบร้อยครับผมโอ้โหลูกนี้
And the shot! A two-goal cushion,
โชคช่วยมากๆครับกองหลังนี้ไม่มี
and it's looking safe.
ใครสกัดเลยนะ สามหนึ่งครับไปแบบ
An exhibition in how to finish with a minimum of fuss.
เกมไวๆครับบอกเลยว่า คู่นี้ไม่ดูด้วยนะครับภาพช้าเนี่ยไม่ต้องดูครับ ใส่กัน
Well, that's changed the dynamic somewhat.
แบบตุ้มตามตุ้ม ตามครับ
Well, that goal should be a big game changer.
เดี๋ยวเอ็มฮะ
It's certainly been a big mood changer.
มีไขว้ ครับคูโบะ ยังสไลด์บอลไม่ได้ครับกลับมาใหม่ครับคุณ Jirayus ครับ
Neymar.
ถ่ายมาเนมาครับ เนมารอเพื่อนเติมครับนี่อาฟอนโซ แล้ว
It's gone out for a throw-in.
โดนใครครับกรรมการ ให้เป็นของฝั่งคุณ Jirayus ครับ สหรัฐครับ ยู เอส เอ ครับ คูโบะ ถ่ายมาโอ้โหแล้วหลุดมาลูกนี้ซานโชโอ้
He's gone for it. Yes! And already they're looking to run away with it.
เข้านะ ครับ สี่หนึ่งครับโอ้โ หสามสิบสอง
Uh, given such an open invitation, he was always going to shoot.
นาที สี่ประตูกับ อีกหนึ่งครับเป็นหนึ่ง
Well, the penalty box usually is the place where you get least time on the ball, and yet they were able to exchange passes
ประตูต่อสี่ครับ เรียก ว่าคุณนิชิเบลครับ โดนเป็นชุด ฮะ
before an unchecked finish. And
แล้ว ยังมาอีกแล้วครับกราบซ้าย
to be honest with you, that should open up an inquest.
นี่แหละครับ ตัวดีเลยนะอาฟอนโซฮะ
So now the difference is three.
เดี๋ยวเอ็ม มาที่จารอนซานโช
Well,
ซานโช
and he has been fouled there.
ยังไงได้ฟาวฟรีคิกครับ เอาเลยครับ ได้ลุ้น อีกลูกครับสำหรับคุณจิรายุทธ
It was deliberate, it was cynical, and you have to understand the frustration of, of being denied a clear opportunity, but it had to be done.
ครับ นี่แรง พันสาม กว่าเจอแรงพัน สี่กว่านะ
Well,
ถือว่าก็ไม่ ธรรมดาทั้งคู่นะ
he has great set-piece prowess.
ครับแล้วเนมาด้วยฮะ
Neymar!
ย่องมาแล้ว
Oh, how good is he?
โอ้ โหเรียบร้อยครับผม
A finish of true class!
ห้าประตูต่อหนึ่งครับ
All too easy.
เนมาเนี่ย
They are in danger of disappearing out of sight.
เนี่ยฟีเจอร์เนมาที่ผมโคตรอยาก ได้ในอดีหลักเลยนะ นี่ฮะแผงฤทธิ์ให้ดู
And he's produced a beauty.
เลยครับห้าหนึ่งครับ สามสิบเจ็ด นาทีครับกดรวมปันไปหก
Well, they're very much the better team at the moment, Peter, and, and no doubt will be looking to, to cause even more damage here.
ลูกครับ เอ็กวันนี้ครับโดน ไปห้าเม็ดครับ แต่ละลูกที่โดนนี่คือแบบ
Fernando Torres.
หมดสิทธิ์จริงๆนะ
It's a brilliant interception.
จอจอเอยครับฟรี คิกเอยนะ
Uh, that looks a foul. Yep, referee's given it.
โอ้แล้ว ออกลูกอันธพาลนิด หน่อยนะสำหรับนิชิเบ
He knew what was coming.
ลครับ
That's a yellow card.
น่าจะโดนรับ gift voucher นะวันนี้ หนึ่งเหลืองก่อนนะครับ นั่นนี่ครับมาคัดครับหนึ่งเหลืองครับ gift voucher จากกรรมการนะฮะ
Alexander-Arnold.
เห็นครับ แต่ว่ายังเหลือครึ่งหลังนะ
Neymar.
สี่ลูกที่ตามเนี่ยก็อาจจะพลิกมา ได้นะครับผม
He's through the middle.
เดี๋ยวมาเลยครับพูดไม่ทันขาดคำครับมาคัสรัชฟอร์ดเมื่อกี้ผู้ที่โดนใบเหลืองเข้าไปครับผมห้าประตูต่อสอง
Rashford. It's Rashford! Oh, the invitation was received with such a clever run, and he had that defence in, in utter confusion.
ครึ่ง แรกครับ เจ็ดลูกฮะ คุณนิชิเบลครับไล่ขึ้นมาสองห้า โอ้โหครึ่งแรกครับนี่เจ็ดลูกนะ แล้วมาเลยครับลูกเกเรครับลูกเกเรวีร่ามาอีกแล้วครับ เอาโหไม่ ยั้งนะตอนนี้คุณนิชิเบล
It's a loose ball.
อืมแล้ว ยังไงครับคาฟู ตามมาเล่นได้ครับแล้วก็โดนอัลฟอน โซออกไปครับนี่
Well, the referee's called play back and has booked him for the original offence.
ย้อนหลังอีก หนึ่งครับ gift voucher ครับ วิเอร่าครับ คุณนิชิเบลบอกจัดไป สองเหลืองครับคุ้มแล้วนะครับครึ่งแรกเนี่ยนะครับคุ้มแล้วนะครับ
It'll be a throw-in.
มาครับเนมา เนมาบอกถ่ายมาครับมาคัด
He gets past his man.
หลบไปหนึ่งพลิ้วไปสอง มาครับมาคัดรัดฟอร์ดอย่าบอกว่าลูกที่หกมี แก้ตัวได้ครับปีเตอร์เช็ค
And the referee brings the first half to a close.
ถ้าไม่ ออกนี่เรียบร้อยโรงเรียนจีนเนี่ยครึ่งแรกครับผมห้าประตูต่อสองนะ คุณ Jirayus นะครับผม นี่เหลืองสองใบครับต้องมีการเปลี่ยนเกมหรือเปล่าครับคุณนิชิเบลครับ นี่แล้วเปลี่ยนเดียโก้ฟอร์ลันครับคนนี้ตีนโคตรหนักนะสำหรับฟอร์ลันนะครับผม แล้วไปชมกันต่อนะนี่ฮะมาเลยครับ
That's the start of another forty-five minutes.
สองประตูต่อห้าครับแต่นี่ฮะเดียโก้ฟอร์ ลันครับ
Well, I'm sure the managers talk the talk, and now it's time for these players to walk the walk and deliver a rousing response to a rousing team talk.
จะ ลงมาแก้ เกมได้หรือเปล่า ครับแทนตอ เรสนะครับ มาครับตอน นี้สลับฝั่งบุกแล้วนะครับเป็น ด้านขวานะครับคุณนิชิเบลนะครับเสื้อของ บี จีปทุมครับ
Roberto Carlos
ซ้ายนี่เป็นสหรัฐอเมริกานะครับผมแล้วมาอีกแล้วครับ
goes for goal!
ยังไงเฮ้ย
Oh, that is an awful miss.
โอ้ โหมาคัด
His radar picked up on that very quickly, and he was first to react.
ลูกนี้ นะครับผมว่า คุณเบลน่าจะมีหัวร้อนนะ โล่งๆของมาคัสครับ ไม่เข้าฮะ เราตั้งกันใหม่ครับคุณจิรายุครับครึ่งหลังค่อนข้างได้เปรียบนะ
Forward it goes.
สามประตูครับแต่ว่าในเกมเปสเนี่ย
Vieri.
สามลูกสิบนาทีก็เคยมีมาแล้วนะครับผม
Neymar. Rashford.
จังหวะทำชิ่งทำชิ่งครับหลุดอยู่แล้วนะครับมารัดฟอร์ด
Davis. And it's got through.
อัลฟอนโซครับเห็นแล้วแทงมามาคัสมาคัสอีกแล้วครับกราบซ้ายตัวดีเลยครับวันนี้เช็คชกออกมา
Oh, smart save. Goes for goal!
เนมาหัวกันมาคูโบครับ
Great save.
คูโบบอกสองไกล
That was not easy.
อื
Well, Peter, I would say it was worth a try.
ม เอาครับคูโบตอนนี้ใครมีคูโบลองจับมาเล่นดูนะ เห็นคุณ Jirayus ใช้นะครับผม
Defending of the desperate variety.
อืมแรงพันสี่กว่านะครับใช้คูโบนะ
Van Dijk.
บอลดำหรือเปล่าผมจำไม่ได้แล้วนะครับเดี๋ยวกลับมาตั้งใหม่ครับ สารัตครับเปาโลมานินี่คูโบอีกแล้วครับวันนี้ค่อนข้าง โดดเด่นครับ
Prion plays it forward.
ปูโย ยังไงแล้วสวนกลับมาครับมาคัสเจ้าของใบเหลืองวันนี้หนึ่งใบครับในแดนหน้า เป็นครับมีกระตุก
And that's been won straight back.
นะครับ คุณนิชิเบล แล้วยังไงครับยังได้อยู่กระตุกอย่างนี้น่าจะโดนนะคุณนิชิเบลยังไง
Mbappe has a go!
เอ็ม
Fantastic save to keep that out.
จัดไปอีก เซฟ อะ
Yeah, and you can be proud of himself, the goalkeeper, for rescuing a, a perilous situation.
ปีเตอร์เช็ค ครับครึ่งหลังยังไม่บ่งบอกถึงความผิดพลาดนะครับ ครึ่งแรกเนี่ยโดนไปห้าเม็ด
Has a hit!
เดี๋ยวมาแล้วอาโนล็อก
It's anyone's ball.
สวยแล้วคูโบะอย่าบอกว่าปั่น
Ball's loose, and he's after it.
มือไม้พันไปหมดนะตอนนี้
And here's Rashford.
เช็คฮะลูก ที่หกจะมีหรือเปล่าครับสำหรับคุณ
Ball's up he gets!
Jirayus แล้วโยนมาแล้ว ยังโอ้ยังอีกเซฟ
Beckham drives it forward,
โอ้โหปีเตอร์เช็คฮะ
and it's Rashford.
สามสี่เซฟ
Yeah.
ติดต่อกันนะเมื่อกี้ ประตูที่หกยังไม่มาครับ
Roberto Carlos
ส่วนคุณนิชิเบลครับตามหาประตูที่สามครับ เพื่อตีตื้นขึ้นมาคาร์ลอส
has gone out.
ยังติดนะ เป็นลูกบอลทุ่มต่อครับ โอ้ลูกที่หกหรือว่าลูกที่สามกันแน่ครับ นี่ครับเปลี่ยนตัวเล็กน้อยครับ แล้ว มองไปอย่างนี้ไม่เปลี่ยนเหรอ ไม่เปลี่ยนเหรอโอ้โหไม่เปลี่ยนครับ เอาเลยครับ ไม่เปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวเป็นฮาแลนด์ครับลงมาแทนซานโชครับสำหรับ
Beckham.
ฝั่งของคุณจิ
Well read, he sorted that out.
รายุทธครับ เดี๋ยวมา เบค
Rashford, who does have an assist to his name.
มา ไม่ถึงฟอร์ลันครับ วี วี ดี
Oh, they can break here.
แล้วสวน กลับของคุณ Jirayus อีกครั้งครับ นี่ฮะเออริงมาแล้วเอ็ม
Rashford.
กลับฮาแลนด์มายืนหน้าเป้านะครับแล้วก็เอาเอ็มเนี่ยไปเล่นปีกแล้วมาอีกหนึ่งเซฟครับผมสำหรับปีเตอร์เช็ค
Rashford!
โอ้เดี๋ยวท้ายเกมต้องดูนะว่าเซฟเท่าไหร่นะครับ โอ้โหสุดปังครับ เซฟยับยับครับครึ่งหลังครับคนละคนกับ
Look at the defender bombing forward.
ครึ่งแรกเลยนะเนี่ย แล้วมาอีกแล้วครับ อาโนล็อก กระชากยังติดปูโย
The defence got the better of him this time, but I'm sure he'll go again.
คุณจิรายุทธนี่บุกทางด้านของกราบซ้ายแล้วก็กราบขวาค่อนข้างมันนะ สายครอสสายโยนสาย
And it's Rashford.
แทงนะครับมาหมดนะวันนี้
And here's Forlan.
เดี๋ยวคุณนิชิเบลครับ ลูกที่สามยังรอ นะครับ
Well, it did look promising to start with, but in the end they were thwarted before they could even make it into the final third.
แล้วมาอีก แล้ว คือ ไม่มีการต่อบง ต่อบอลแล้วครับครึ่งหลังครับ คือใส่ได้ใส่นะตอนนี้ฮะ
Beckham.
แลกกันไปเลยครับนี่เมสซี่ มาครับฟอรัน ภาพแบบกระตุกนะแต่ก็เพื่อเป็นการแบบ
Alexander-Arnold.
นะ อัดมาแล้วอ่ะนะครับผมก็สนองครับขอขอบคุณมากนะครับผม
Well positioned to make that interception.
สำหรับคุณนิชิเบลครับ แล้ว ยังไงครับ
Roberto Carlos.
แปดสิบ นาทีเลยผ่านครับตอนนี้
And here's Rashford. Messi.
ยังสองประตูต่อห้าครับกับสุดยอดการเซฟของปีเตอร์เช็คที่สุดจัด
Now it's Forlan.
เดี๋ยวฟอร์ลัน ยังติดวิเอร่าครับ วิเอร่าของ
Beckham trying to get there.
สหรัฐของคุณ Jirayus นี่
Hoists it forward.
ถือว่าฟอร์มดีมากนะวันนี้นะครับ ตัดแบบ
And it's played forward.
แจ่มๆหลายลูกแล้วนะครับ แล้ว
Oh, well played, he saw that coming.
โอ้ โหยังไม่ขึ้นหน้าครับสำหรับคุณนิชิเบลครับเดี๋ยวมาโอ้โหฮาแลนด์
Messi. Hoists it forward.
พลาดครับจังหวะนี้ครับจังหวะหลุดเข้าไปแล้วครับแต่ว่าจ่ายผิด แต่คุณนิชิเบลก็ยังไม่ได้ครับตอนนี้
Alexander-Arnold.
ตามหาบอลอยู่ฮะแปดสิบเจ็ดนาทีเข้าไปแล้วครับ
Mbappe. Neymar.
นี่ฮะ อุโบ เล่นกับโอ้โหปาดเข้าในสวยมากครับแต่ยังติดมารินี่
Now it's Forlan, Rashford, and it's Maldini.
มาครับ ฟอร์ลัน
It's Forlan!
รัดฟอร์ดครับ ยังไงมารินี่แทงมาลูกนี้
So that's it.
ความหวังบุความหวังบูบูบ้านไม่เข้า แล้วจบไปเลยฮะ โอ้โหเหลือเชื่อลูกเมื่อกี้ โอ้โหคลิปนี้ประมาณนี้ฮะ ก็สองประตูต่อห้านะครับผมคลิปนี้ประมาณนี้ครับเดี๋ยวมาเจอคลิปหน้ายังไงก็คอมเมนต์ติชมผมได้นะครับผมขอโทษด้วยถ้าไม่ดีขอโทษทีถ้าไม่โดนนะครับผมขอบคุณครับ